สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจสถานการณ์ตลาดหุ้นสหรัฐล่าสุดกันหน่อย ณ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือพยายามจะกลั่นกรองประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ อะไรมันขับเคลื่อนตลาดอยู่ตอนนี้ ถ้าดูภาพรวมเมื่อวานก่อน ตลาดปิดแบบเอ่อค่อนข้างผสมผสานนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยขยับขึ้นมาได้นิดหน่อย บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ปิดที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบแปดจุดสามหนึ่ง จุด แต่ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อันนี้ลงนะครับ ปิดลบไป ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดแปด จุด ส่วน Nasdaq นี่เออชัดเลยครับ ลงไป ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปิดที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดหก จุด การเคลื่อนไหวที่มันต่างกันแบบนี้ครับ ดาวโจนส์เขียวแต่เทคลง มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังเหรอครับ
ค่ะ ประเด็นที่เห็นชัดๆเลยนะคะ คือแรงกดดันในกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ เหมือนว่ามีการเทขายทำกำไรออกมา โดยเฉพาะหุ้นเทคใหญ่ ๆ นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหลักที่เอ่อฉุด Nasdaq กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงมา จังหวะเวลาก็น่าสนใจนะคะ คือมันเกิดช่วงที่นักลงทุนกำลังรอ รอการประชุมประจำปีของเฟดที่แจ็กสันโฮลวันศุกร์นี้พอดี
โดยเฉพาะที่ทุกคนรอฟังคือประธานเฟดเจโรมพาวเวลเขาจะพูดอะไรจะส่งสัญญาณอะไรออกมาเกี่ยวกับดอกเบี้ย นโยบายการเงินอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือ Jackson Hole เนี่ยเหมือนเป็นเวทีใหญ่ประจำปีเลยนะคะ ที่เฟดอาจจะใช้ส่งสัญญาณเรื่องนโยบายในช่วงที่เหลือของปี นักลงทุนก็ไว้อาจจะแบบว่าเออชะลอชะลอ รอดูท่าทีก่อน โดยเฉพาะกับสินทรัพย์เสี่ยงสูงอย่างหุ้นเทคนะคะ ก็เลยมีการขายลดความเสี่ยงออกมาก่อน คือไม่ว่าเฟดจะส่งสัญญาณยังไงนะคะ จะคงดอกเบี้ยสูงนานขึ้น หรืออาจจะดูผ่อนคลายลงบ้างเอ่อการคาดการณ์ตรงนี้มันมีผลต่อการตัดสินใจช่วงนี้มากๆเลยค่ะ
จริงด้วยครับ เรื่องเฟดนี่ประเด็นใหญ่จริง ๆ แต่ว่าเอิ่มตลาดก็คงไม่ได้มองแค่เรื่องเฟดอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันน่าจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาด้วย อย่างเรื่องพลังงานนี่ก็เห็นว่ามีผลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราเห็นราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้นปิดบวก ส่วนหนึ่งก็มาจากสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐที่เอ่อมันลดลง ลดลงมากกว่าที่คาดการณ์กันไว้อะค่ะ ก็อาจจะสะท้อนความกังวลเรื่อง supply เรื่องอุปทานที่อาจจะตึงตัว นอกจากนั้นก็เอ่อเรื่องยูเครนนะคะ สถานการณ์ความขัดแย้งถึงแม้จะมีการเจรจา แต่ว่ามันก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ ซึ่งอันนี้ก็กระทบกับบรรยากาศลงทุนทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ
ครับผม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เหมือนเพิ่งเข้ามาเลยสดๆร้อนๆ เรื่องนโยบายการค้าใช่ไหมครับ เห็นว่ามีการปรับขึ้นภาษีอะไรบางอย่าง
อ๋อ ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ก็น่าจับตาไม่แพ้กันเลย คือกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเขาประกาศปรับขึ้นภาษีนำเข้าเหล็กกับอลูมิเนียมนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบในสินค้าสำเร็จรูปเอ่อรายการสินค้าที่โดนนี่ก็กว่า สี่ร้อย รายการเลยถือว่ากว้างเหมือนกันนะคะ ผลกระทบที่ตามมาก็น่าจะเอ่อไม่ใช่แค่เรื่องต้นทุนผู้ประกอบการในสหรัฐที่สูงขึ้นอย่างเดียว แต่อาจจะลามไปถึง supply chain ในภาพรวม แล้วก็อาจจะไปเอ่อเพิ่มแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อได้อีกทาง ซึ่งมันก็วนกลับไปเรื่องที่เฟดต้องพิจารณาพอดีเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วนี่มีหลายเรื่องให้ตามจริง ๆ นะครับ ทั้งเฟดทั้งพลังงาน ทั้งยูเครน และก็นโยบายการค้าอีก สรุปแล้วประเด็นสำคัญจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ตลาดหุ้นสหรัฐยังคงเอ่อปิดผสมผสาน มีแรงขายในหุ้นเทคชัดเจน ส่วนหนึ่งก็รอดูเฟดที่แจ็กสันโฮลควบคู่ไปกับปัจจัยอื่น ๆ ที่เข้ามาทั้งพลังงาน สถานการณ์โลก แล้วก็เรื่องภาษีการค้าใหม่นี้ด้วย
ค่ะ สิ่งที่น่าคิดต่อจากนี้นะคะ คือปัจจัยหลาย ๆ อย่างนี้มันจะส่งผลกระทบกับตลาดในระยะสั้นยังไงบ้าง คือมันไม่ได้มีแค่เรื่องเฟดอย่างเดียวแล้วไงคะ ตอนนี้มีเรื่องนโยบายการค้าเข้ามาเพิ่ม ในจังหวะที่ตลาดก็อ่อนไหวเรื่องเฟดอยู่แล้ว มันอาจจะไม่ได้กระทบแค่หุ้นเทค หรือกลุ่มอุตสาหกรรมที่โดนภาษีโดยตรง แต่ว่าเอ่อการผสมผสานกันของปัจจัยทั้งหมดเนี่ย ทั้งความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ย ต้นทุนพลังงาน ความตึงเครียดการค้าที่ดูจะเพิ่มขึ้น มันอาจจะสร้างความผันผวนในภาพรวมที่เอ่อกว้างกว่าที่เราคิดไว้ได้ก็ได้นะคะ นอกเหนือไปจากแค่ผลการประชุมแจ็กสันโฮลอย่างเดียว
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการร่วมพูดคุยสำรวจข้อมูลแล้วก็ให้ความกระจ่างในประเด็นต่างๆ วันนี้ครับผม
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ